สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้ก็พบกับร้านใบบุญพระเครื่องอีกเช่นเคยนะคะ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด สี่ สี่ เก้า สาม เจ็ด ศูนย์ ห้า สอง ค่ะ แอดไลน์ก็เบอร์นี้เช่นกันนะคะ ศูนย์ แปด สี่ สี่ เก้า สาม เจ็ด ศูนย์ ห้า สอง ค่ะ วันนี้มีพระบูชาสมัยรัชกาลนะคะ มาให้รับชมกันนะคะ เป็นพระบูชาสมัยรัชกาลหล่อหนานะคะ เนื้อออกแดงนะคะ ก้นดินไทยค่ะ หน้าตักห้านิ้วนะคะ นี้ด้านหน้านะคะ นี้ด้านข้างค่ะ นี้ด้านหลังนะคะ นี้ด้านข้างค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ ฐานจะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นหล่อหนาก้นดินไทยนะคะ สนใจยังไงก็แอดไลน์หาแม่ค้านะคะ ต้องการรายละเอียดเพิ่มเติม ต้องการภาพเพิ่มเติมก็แอดไลน์หาแม่ค้าโทรมาค่ะ มาหาแม่ค้าได้นะคะ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด สี่ สี่ เก้า สาม เจ็ด ศูนย์ ห้า สอง นะคะ แล้วก็จะมี พระ นี้นะคะ มาให้ชมกันอีกนะคะ นี่ก็จะเป็น รูปหล่อปั๊มหลวงพ่อเงินวัดบึงนารางนะคะ มีกริ่งนะคะ กริ่งดังนะคะ นี่ค่ะ รูปหล่อปั๊มหลวงพ่อเงินวัดบึงนารางกริ่งดังนะคะ สวยนะคะ นี่นะคะ องค์ละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ ต่อมานะคะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเขียนกำนันเถานะคะ นี่ค่ะ ด้านข้างนะคะ ด้านหลังค่ะ ใต้ฐานจะเป็นแบบนี้นะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเขียนรุ่นกำนันเถานะคะ องค์ละ สองพันห้าร้อย บาทนะคะ ต่อมาค่ะ เป็นเหรียญเงินหนึ่งบาทรอห้านะคะ มีรอสอนะคะ เนี่ยค่ะ รอสอหนึ่งสองสามนะคะ นี่ค่ะ เหรียญเงินหนึ่งบาทรอห้าค่ะ มีรอสอนะคะ หนึ่งสองสามนะคะ นี่ค่ะ เหรียญเงินหนึ่งบาทรอห้ารอสอหนึ่งสองสามนะคะ เหรียญละแปดร้อยบาทค่ะ นี่ก็เป็นเหรียญเงินหนึ่งบาทรอห้านะคะ ไม่มีรอสอนะคะ เหรียญนี้อันนี้ไม่มีรอสอนะคะ เหรียญละหกร้อยบาทนะคะ เหรียญเงินหนึ่งบาทรอห้าค่ะ ต่อมานะคะ เหรียญเงินหนึ่งบาทรอสี่นะคะ เป็นฉัตรแบบนี้นะคะ ข้างหลังก็จะเป็นรูปช้างนะคะเหรียญเงินหนึ่งบาทรอสี่นะคะ หนึ่งพันบาทนะคะ สนใจยังไงต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมก็โทรหาแม่ค้าแล้วก็แอดไลน์หาแม่ค้าได้นะคะ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด สี่ สี่ เก้า สาม เจ็ด ศูนย์ ห้า สอง นะคะ เออ อันนี้รอสี่ หนึ่งบาทรอสี่ หนึ่งพันบาทนะคะ ต่อมาค่ะ นี่เป็นเหรียญเงินหนึ่งบาทรอหกนะคะ นี่ค่ะ สอง สองสี่ห้าเก้านะคะ เหรียญเงินหนึ่งบาทรอหกนะคะ ค่ะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะ เหรียญเงินหนึ่งบาทรหกสองสี่ห้าเก้าเหรียญละ หนึ่งพัน บาทนะคะ สนใจก็แอดไลน์หาแม่ค้าได้นะคะ ต่อมาค่ะเป็นแหนบหลวงพ่อทบนะคะ สวยนะคะ นี่ค่ะ เป็นแหนบหลวงพ่อทบวัดช้างเผือกจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ สนใจยังไงก็แอดไลน์หาแม่ค้าโทรหาแม่ค้าได้นะคะ ต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมก็โทรมาได้ค่ะ แหนบ อันนี้อันละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ สนใจก็แอดไลน์หาแม่ค้าได้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามร้านใบบุญพระเครื่องด้วยนะคะ ต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมก็แอดไลน์หากันได้นะคะ สวัสดีค่ะ